สวัสดีค่ะเซียงแมน
สวัสดีครับอ่าเบิ่งได้รวย จะเบิ่งรวย Channel เบิ่งได้รวยหมื่นล้าน ทศรัตน์และ ยุติธรรมนำโชคครับ อืม
ค่ะ
ก็มื้อนี้อากาศดีเนาะครับเนาะ
ฝนตกพร้อมค่ะมื้อนี้
อากาศดี ครับ
จ้า
อาจารย์แม่นก็มี อ่า <coughs> โตมาฝากที่เก่านะครับ
โอ้ค่ะได้ค่ะ
ครับ อืม
จ้า
เอา สามโตสองแถวพ่อครับ
เอาสามตัวสองแถวพอเนาะค่ะเนาะ
ครับผมแล้วก็สองแถวเดี๋ยวสองโตสองแถวครับ
จ้า จ้า อืมจ้าจ้าได้ค่ะ
อืมบ่บ่ให้หลายโตครับ
จ้า
ครับ ครับ
ได้ได้ตัวใดแล้วคะอันเชียงแม่น
ได้อ่าข้างบนนะครับ ข้างบนกับ
ค่ะ
แปดเก้าสองกันครับ แปดเก้า
อ่า บนนี่แปดเก้าสองนะคะ
ครับผม อืม นะครับ
ค่ะ
เนี่ย ศูนย์ เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้านะคะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ห้า ครับ แล้วก็อืมข้างล่างครับผม
ค่ะ
ข้างล่างก็ ห้าสองห้าสามครับ
ล่างห้าสอง ห้าสามนะคะ
ครับผม
ค่ะ
อืม อ่า
โอ้
ครับ
อันนี้เซียงแม่นฝันมาจังไหนนะคะนี่
ก็ คือฝัน วันนี้ฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัว รอบเก่าครับ
โอ้ฝันเห็นพระเจ้าลูกอยู่หัวลอกเก่า
ครับ เพิ่นสวรรคตพอดี
ค่ะ
ไปงานไปงานสวรรคตเพิ่นครับ
อืม
ก็เลยตี เป็น อ่าศูนย์ อ่าเก้าหาครับ
จ้า
แล้วก็ แล้วก็อืม <coughs> ล่างหาสามครับ
ค่ะ
หาสามอืมให้สองแถวครับ เอาเลยให้อ่า
อืม
ฝาก อ่า เดฟซี่เบื้องเรื่อยๆนะครับ เบื้องเรื่อยๆ Channel เบื้องเรื่อยทศรัตน์
ค่ะ
เบื้องมันลานแล้วก็ ยุติธรรมนำโชคครับ
ค่ะ
อืมมานำกัน ครับก็เลยอยากให้ ฝาก เอฟ ซี ได้ฉลองปีใหม่นะครับ
ค่ะ
วันหันได้แม่งก็ได้อยู่เก้าหกครับ อ่า มือคงได้ก็ ล่อผู้ใหญ่ใจดีครับ
โอ้โฮ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็สิ
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
จ้ะ
อ่าอ่าเพิ่นสิ เน้นให้ครับ
ค่ะ
เน้นให้มือวันที่สิบห้า ครับสิบห้า
อืม
สิบห้าสิบหกสิครับสิบห้าสิบห้าประมาณสิบห้าครับ
ค่ะ จ้ะ
อ่าผู้ใหญ่ใจดีให้ตอนนี้เป็นเลขเซเมนต์โดยตรงนะครับ
โอ้ อันนี้บ่เกี่ยวกันกับผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะเนาะ
ครับ บ่บ่ใช่ผู้ใหญ่ใจดีครับเป็นเซเมนต์โดยตรงครับ
ค่ะ อ๋อ
เลขเซเมนต์โดยตรง
จ้ะ
อ่า
อันเซียงแม่นฝันมื้อใดนี่คะนี่
ครับ
ที่ฝันเห็นในหลวง รเก้านี่ค่ะ
วันเมื่อคืนนะครับ
โอ้ ฝันเมื่อคืนนี่เนาะค่ะเนาะ
ก็เลยโทรมาหาอ่า เบิ่งเรื่อยๆครับ
จ้ะ
อืมเบิ่งเรื่อยๆอ่า เรื่อยๆมาพอดีนะ
ค่ะ
เออ โทรหาเบิ่งเรื่อยพอดี
อืม
อ่า
จ้ะ
ก็เลยไปเบิ่งเรื่อยๆลงให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับให้ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ
ค่ะ
จับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
จ้ะ
เพื่อจะได้ อ่า มีโชคมีลาภกันครับ อืมเจ้าแม่น จัดเลยครับ
ซื้อไว้แล้วบ่คะเซียงแม่น
หาสองหาสามครับ
ซื้อไว้แล้ว
ครับ หาสองหาสามเชิญเลยครับ
อ๋อ ค่ะ
อืมเพราะแต่ก็ นี่แหละฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวล่อล่อเก่าครับ เพิ่นกลับมาสวรรคตนะครับ
โอ้ เพิ่นสวรรคตไปแล้วเนาะแต่ว่าเซียงแม่นฝันว่า
ครับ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 
ไปงานสวรร เอ๊ย ไปงานเผาเพิ่นบ่คะ หรือว่าจั่งใดเกาะ
ไปงานสวรรคตเพิ่นครับ
อ๋อ
เห็นเพิ่นอยู่ใน นั่นนะครับ
ค่ะ
นะครับก็เลย อยากให้ ได้ โชว์น้ำกันครับ
ค่ะ
ลองซื้อลอตเตอรี่เบิ่งครับ
จ้ะ
อืมเจ้ามันก็มั่นใจ ห้าสามนะครับ
โอ้ เซียงแม่นมั่นใจ ห้าสาม นะคะตอนนี้
ข้างล่างครับ
ค่ะ
ห้าสามครับ ห้าสาม ครับห้าสาม
จ้ะ
ครับ ข้างบนก็ มั่นใจแต่ว่าพูดถึง พระเจ้าอยู่หัว ก็จิ ก็ยังมั่นใจ แปดเก้าสองครับแปดเก้าสองอยู่
โอ้ บนนี่
ครับ
สามตัวนี้
ครับ ครับ
มั่นใจ แปดเก้าสอง เนาะค่ะเนาะ
ครับแปดเก้าสองพอพอเสียง เก้าสองแล้วฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวไหม
อืม
ครับอ่าก็เลยก็เลยเอาเป็นตัวรองซื้อเดี๋ยวครับศูนย์เก้าศูนย์เก้าห้าเป็นตัวรองซื้อครับ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์เก้าห้าเป็นตัวรองซื้อ
เพราะว่าตอนแรกที่เซียงแม่นปล่อยมาก็มี เก้าสอง เนาะค่ะเนาะมีเก้าสองเก้าหนึ่ง
ครับผม ครับครับ
จ้ะ
ครับ
สี่สอง ห้าสอง
ครับกับมันใจแปดเก้าสองให้เก้าครับผม
โอ้ มั่นใจ แปดเก้าสอง คือเก่า
ครับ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 อ่า
อืมค่ะ ๆ แปดเก้าสองคือเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชม
อืม อืม แต่ตัวรองรองมันกะหาสองนะครับมันใจตัวรองหาสองพลัง
อ๋อ ค่ะ
อ่า มั่นใจ
มักอยู่
ครับ
เลขมันบ่หลายคู่เนาะค่ะเชียงแม่นเนาะ
ครับครับให้ให้สองคู่ครับ
ค่ะ
บ่ให้ขายคู่ใช่ไหมบ่บ่มักหลายคู่ครับ
จ้ะ
มักสองคู่
ค่ะ
จะให้อ่าเบิ่งได้รวยได้ฝาก เอฟ ซี ครับ
ค่ะ
ฝาก เอฟ ซี อ่าของเบิ่งได้รวยขอเบิ่งได้รวยไอ้ของก็ขอฝากเบิ่งได้รวย Channel เบิ่งได้รวยนะครับให้มาเบิ่งอ่าของเชียงแม่นให้สองแถวครับชอบก็จัดเด้อครับเด้อ
ค่ะ
ขัดก็ผ่านแต่ว่ามีแค่สองแถวนำไปซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจะได้เห็นกับตาอ่าจะได้มีโชคนะครับเมื่อเมื่อเห็นกับตาครับขอโทษที่ได้อ่านำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอาจจะท่านนะครับที่พ่อมีอยู่นะครับ
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
พ่อมีอยู่นะครับกินแบ่งรัฐบาล
โอ้แต่ว่ารู้สึกว่าสิดังอยู่เนาะอั่นเลขห้าสามนี่ดังอยู่เดะเนาะค่ะเนาะ
แม่นบ่ครับ
ค่ะดังอยู่เดะ
อ๋อครับผม
ค่ะเนาะ
อืมนี่แหละครับได้ตัวนี้นะครับได้ตัวนี้แหละครับข้างล่างนะครับได้ตัวนี้ครับ
อืม
อ่าครับอืมแต่ว่าอ่ากับไปเนาะไปไอ้เลขที่ให้หาสามนี่มันแปลกๆอยู่ครับอืม
ค่ะ แปลกแบบใดคะ
แปลกคืออ่าพระท่านบอกให้เบิ่งเรือฟังเนาะ
ค่ะ
คือไปไปไปหาปลาครับไปสาปลานะ
จ้ะ
อืมหาปลามีตาคนหนึ่งบอกว่าห้ามสาห้ามสานะ
ห้ามสระ
ครับห้องมาเฮาห้องไม้ใส่เฮาเลย
โอ้ อือ
เฮาสิสาบอกป่าสาป่าครับ
ค่ะ
อ่าภาษาอีสานเขาเรียกสาวป่าครับ
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นห้ามสาห้ามสาเนาะห้องน้ำเฮา
อืม
เขาอยู่ในในห่วยนะครับในห่วย
เออ
ในห่วยน้ำครับ
ค่ะ
ห้ามสาห้ามสาอืม
อืม
กูบอกยกขายห้ามสาว่าห้ามสาเนี่ยบ่าคนบ่าอ่าคนเป็นตาบะขาวครับ
บ่คะ
ครับตาขาวห้องมาห้ามสาห้ามสาเอาอ่ามันแปลกอยู่ดิเพิ่นมา
เออ ค่ะ
เพิ่นห้องมาห้ามสาห้ามสาเฮากำลังสิสาป่าครับ
อืม
นั่นนี่นะเนี่ยนี่อ่าให้นิมิตครับ
ค่ะ
นิมิตอ่าอันนี้นิมิตลายมือแล้วครับนิมิตมือวันพระหมดแล้วครับ
ค่ะ
นิมิตวันพระนิมิตลายมือแล้ว
ห้ามสาว่าติ
ครับห้ามสาห้ามสาห้องมาเฮา
อืม
ครับ
ห้ามสาติ
ห้ามสา
ค่ะ
เอาเขามาแปลโอ้
เนาะคำกลับผวนไปผวนมาเนาะ
ครับ ครับเพิ่นเพิ่นเพิ่น ครับเพิ่นเพิ่นในเพิ่นให้ปัญหาบ่ลงตาบ่ขาวเขามานั่งมึงโอ้ย
ค่ะ
ว่าตอนแรกสิสูนให้เพิ่นสิสูนให้เพิ่นครับเรียกว่าเอาเด้อโอ้ยเพิ่นห้ามสาห้ามสาโอ้เฮาก็บ่สาครับเฮาบ่ได้ห้ามสาเฮาคิดโอ้
อืม <laughs> ถึงบางอ้อ
แตกเลยครับปัญหาเต็มเป๊ะเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมเต็มเป๊ะเลยก็เลยเนี่ยแหละครับอ่าก็เลยเนี่ยครับอืม
อืม ค่ะ
เพิ่นห้องมาตาบะขาวครับ
ค่ะ
ห้ามสาห้ามสานะครับ
เออ
เพิ่นห้องมา
จ้ะ
ก็เลยอยากให้ อ่า เอฟ ซี นำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับอ่าเชียงแม่นได้สามใบครับ
อืม โอ้ ห้าสามนี่บ่คะ
ครับผม
เอาพี่น้องห้ามสาพ่อแม่พี่น้องลองเว้ากลับมึงดู ห้ามสาเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
อาจจะให้เบิ่งด้วยได้ลอตเตอรี่แน่
จ้า
ให้ด้วยได้ซื้อลอตเตอรี่แน่อ่า
ค่ะ จ้ะ
ครับก็เวลาก็คงสิได้แล้วเนาะครับ
ค่ะ
อ่าขอขอ
จ้ะ
ฝากด้วยครับเด้ออ่าเบิ่งเรื่อยๆหลายๆเด้อครับเด้อเบิ่งด้วยเบิ่งด้วย Channel เบิ่งด้วยหมื่นล้านอ่าแล้วก็น้องอ่ายุติธรรมนำโชคครับผมก็ขอฝากครับก็ขอให้อ่าทุกท่านทุกคนรวยในปีใหม่ด้วยครับเด้อวันที่สิบเจ็ดวันที่เจ็ดอ่าเพิ่นบ่ให้อาสาป่าครับเพิ่นห้ามสาครับอ่าห้ามสา
อืม จ้ะ
อ่าก็เลยอ่าให้ข้างล่างนะครับผมก็ขออ่าทุกท่านทุกคนจงรวยๆทุกคนเด้อครับเด้อปีใหม่เด้อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม
ค่ะ จ้ะ ๆขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับครับ
เชียงแม่นค่ะ
ครับผม
อาจสิเสียงดังแน่นอนมีฝนตกนะคะเชียงแม่น
ครับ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 
จ้ะๆขอบคุณหลายๆค่ะ
คร
สวัสัดีค่ะ
บครับสวัสดีครับสวัสดีเรื่องด้วยนะครับเรื่องด้วยโชคดีโชคดีด้วยครับเด้
ค่ะ
อ